15,000นี่ลงไฮบริดเลยเหรอคันเนี้ย
เดี๋ยวไปแข่งกันเลยดีกว่า อยากจะรู้ว่าฝีมือคำพูดอันไหนมันจะเก่งกว่ากันวะ
วันนี้ช่อง PT Maxnitron Motorsport ได้สร้างรายการใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า PT Challenge รายการนี้จะเกี่ยวกับการทำภารกิจอันหฤโหดและท้าทายมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาให้สมชื่อกับรายการ PT Challenge
เราก็ได้ภารกิจมาก็คือว่าเราต้องปรับแต่งรถ 2 คันที่เป็นรถเก่ารถบ้านนะครับ เป็น Nissan Sunny นะครับ และ Toyota Corona ซึ่งเรามีงบคันละ 15,000 บาทนะครับในการตกแต่ง และเราได้ให้ทีมงาน S63 นะครับเป็นคน modify ให้กับเราไปดูกันดีกว่าว่าเราได้ modify อะไรไปแล้วบ้างนะครับ
วันนี้นะครับเราได้รับภารกิจนะครับมอบหมายมาจากเบื้องบนนะครับให้เรามาดีไซน์รถนะครับให้กับนักแข่งของเรานะครับทั้งสองท่านให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่พวกเขาจะต้องไปเจอนะครับ เดี๋ยวพวกเรานะครับจะมาดีไซน์รถทั้ง2คันให้เข้ากับนักแข่งทั้ง2คนนะครับได้ขับกันนักแข่ง2คนนี้นะครับที่จะมาขับก็คือ V กับ Big นะครับผม Big ก็น่าจะเป็นคนแบบบ้องๆเฮฮานิดนึงส่วน V ก็จะแบบซีเรียสนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดีไซน์นะครับว่ารถคันไหนเนี่ยจะออกมาเป็น character แบบไหนให้มันเข้ากับบุคคลนั้นๆคันแรกเลย Nissan Sunny คันนี้เนี่ยให้บิ๊กเห็นด้วยไหมครับโอเคคันนี้โคโรล่าให้ V เดี๋ยวเรามาช่วยกันดีไซน์ดีกว่านะครับให้รถ2คันนี้มันเหมาะกับทั้งบิ๊กและ V
หลังจากที่เราได้ดูการ modify รถจากทีมงานไปแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ารถนั้นหน้าตาเป็นยังไงและคนขับนั้นเป็นใครนะครับ
สวัสดีครับผมวีธนาศิวนัทครับไม่รู้วันนี้มาทำอะไรบ้างกับรถข้างหลังกับสถานที่ที่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับกับรายการ PT Challenge ที่อยู่ดีๆก็มีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ยมานี่หน่อยมาทำอะไรก็ไม่รู้กับรถด้านหลังของผมนะครับเป็น Toyota Corona Hybrid GR Sport อะไรอีกวะ TRD อะไรไม่รู้เต็มรถไปหมดเลยกับสไตล์แบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเอามาทำอะไรเครื่องอะไรเกียร์อะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือล้อแม็กลายคอสมิกครับที่จะเอามาใช้ในการ challenge วันนี้แล้วก็กับสเปครถประมาณนี้บอกเลยกับสถานที่ประมาณนี้น่าจะมันแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะว่ามาทำอะไรกับไอเด็กกระโปรงข้างหลังผมก็ไม่รู้มันมาทำอะไรเหมือนกันเดี๋ยวลองไปถามมันดูครับว่ามันมาทำอะไรเผื่อมันจะรู้นะครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กธิติพงศ์อาจินพัฒนานะครับ วันนี้มากับนิสสันซันนี่ก็เป็นรถบ้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงแป๊บขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ทีมงาน
แล้วใครบอกให้คุณขึ้นไปอ่ะ
นะดิ
<laughs> ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
มาครับ เดี๋ยวผมมารีวิวรถของผมกันดีกว่า คันนี้เป็นนิสสันซันนี่เครื่อง 1,500 เกียร์ manual นะฮะ ก็แต่งโดยทีมงานที่มีงบให้ 15,000 ต่อคันใช่ไหมคันนี้ก็ออกมาได้แบบซื้ออะไรมาก็ไม่รู้อะไม่ได้จำเป็นเลยใส่มาทำไมเนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีล้อคอสมิกอันนี้ดี อันเนี้ยผมว่าแข็งแรงทนทาน แล้วก็เห็นแวบๆสีแดงใส่มาให้เพื่อความปลอดภัยเป็นผ้าเบรกของ Nexzter นะฮะ อันนี้ก็ดี ข้างหน้าก็จะมีสปอตไลท์ผมว่าอันนี้ มันงองแงงอะ เนี่ยจะทนเหรอ
ไม่อันนี้ใส่ไว้คุณจะได้ดมฝุ่นรถผมไงจะได้เห็น
ไม่มีทางอะครับ ผมอยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเคโอเค
ผมต้องใช้อันนี้ต้องใช้
โอเค
อันนี้ต้องใช้
โอเคยกให้ยกให้ยกให้
อันนี้ต้องใช้ มากับกรอบป้ายทะเบียนนี่ PT Maxnitron
อันนี้เพิ่มแรงมานะ
เพิ่มแรงม้าเหรอ
เพิ่มแรงมาเพิ่ม5ตัว
อันนี้น่าจะมีขายไหมทีมงานไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีละ ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว ใครอยากได้ก็มาแกะเอา ยกให้ แล้ว
<laughs> นี่คุณเอาเรือมาทำอะไรเนี่ย
เรือเหรอ เรือของผม
ไม่เขามีงบให้ 15,000 ซื้อเรือเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5,000
เรือ 5,000 แล้วฮะ
<laughs> เอามาถ่วงน้ำหนักรถตัวเองอะนะ
เอาคุณรถผมแรลลี่
อ๋อ
มันก็ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมครับ
อ๋อพร้อมลงน้ำ
เผื่อลงน้ำเราก็ได้แบบมีเรือกลับฝั่งคุณอะอะไร
ไม่คุณอะถอดเรือให้ทันก่อน <laughs> อ๋อโอเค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 
ไม่คุณอะไม่พร้อมรถผมอะมันพร้อม คุณผู้ชมทางบ้านเขารู้แรลลี่อะมันต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
โอเค โอเคโอเคทำไมมันดูมันพร้อมมากเลยวะ
safety นี่อะไรใส่วิงมา circuit ปะเนี่ย
อันนี้ขนาดมันพร้อมไม่ต้องใส่รองเท้าแตะเลยนักแข่งบ้านไหนวะเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย
ผมชิวๆเป็นสไตล์ผม
โอ้โห
รถคุณเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรครับ
สไตล์ผม
สติกเกอร์อะไรเนี่ย
ก็เนี่ย Baby on board
กลับบ้านไปเลี้ยงลูกดีกว่ามั้ง
นี่ถ้าไม่ติดว่าเอาคาร์ซีทใส่ไม่ได้นี่ใส่พกลูกมาด้วยนะเนี่ยมาแข่งกับคุณเนี่ย นี่ติ๊กเกอร์รักโลกไฮบริด
โอ้โห
นี่ถ้าคุณรู้ว่ารถเป็นไฮบริดนี่คุณต้องรู้
คันนี้ไฮบริดเหรอ
ปีรถนะ อย่าไปดูข้างนอกต้องดูข้างใน
เฮ้ย 15,000นี่ลงไฮบริดเลยเหรอคันเนี้ยเกินไปเปล่า ดูจากทรงแล้วก็ ไม่ได้ครึ่งของรถผมอะครับ
อย่าพูดเยอะพูดไม่ชัดก็พูดเยอะชิบหายเลย
คือทีมงานจริงๆแล้วไม่ต้องลำเอียงขนาดนี้ก็ได้นะ คือก็แบ่งของให้เขาใส่บ้างไม่ใช่เอามาใส่รถผมเต็มๆอย่างนี้
ต่อให้
ข้างหลังก็จะมีรอบคันก็จะเป็นพวกกันชนนะครับอันนี้ก็เสริมมาเพื่อแบบ เอาไว้เบียดคุณพี่เขา
มีปัญญาหรือเปล่ามีปัญญาหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อยากจะรู้ว่าฝีมือคำพูดอันไหนมันจะเก่งกว่ากันวะ
เอาเลยไหมอ่ะวัดเลยไหมสองคันนี้
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปแข่งกันเลยดีกว่าแต่ไม่รู้นะว่าไปที่ไหนอะไรยังไงเห็นเขาบอกว่ามี stage หนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่ stage หนึ่งครับ
ไปครับ
ขึ้นเขาเนี่ยทางขวามันเป็น เหวภูเขานะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย
ซึ่งเอามาแต่งเป็นแบบแรลลี่วันนี้ก็จะมา งัดกับพี่วีซะหน่อย ก็ผมจะจอดตรงเนี้ยเส้นชัยอยู่นู่นผ่านมาแล้วไง
ผมกำลังทำเวลาอยู่
ผมรอวิ่งอยู
โอ้โห
่